น้องแนนวัย 18 สอบติดแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ทุนแล้ว พอรู้ว่าได้ทุนอะไรแห่ปลื้มหนัก เป็นอีกหนึ่งเคสที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อก่อนหน้านี้มีนักเรียนม.ปลายที่เรียนดีมากๆ แต่ขาดด้านทุนทรัพย์ในการศึกษา แต่เธอก็ได้ออกมายืนยันว่าจะไม่ขอเปิดรับบริจาคแต่อย่างใด แต่จะขอกู้กองทุนเพื่อการศึกษาเอง อีกทั้งจะขอทำงานเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายในการเรียน ซึ่งทำให้มีชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมเป็นอย่างมาก ล่าสุดมีรายงานอัปเดตมาว่าน้องแนนหรือนางสาวกัลยาตันเองชวน อายุ 18 ปี จบจากโรงเรียนสภาราชินตรัง ที่สามารถสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้ทุนเรียนแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาบอกว่าจะไม่ขอเปิดรับบริจาค โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ได้เพิ่มเติมรายละเอียดว่าน้องได้ทุนแล้ว ในที่สุดก็ได้เรียนหมอแล้วนะสาวน้อย ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ เด็กอยากเรียนต้องได้เรียน ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอขอบคุณมูลนิธิธรรมกตัญญูไทหนานใต้เทียนกง จังหวัดตรัง หลังจากที่นายระลึกและนางยูเฟนหลีกภัยได้ทราบข่าวของน้องแนน เด็กชาวตรังที่เรียนเก่งสอบติดหมอที่มหิดล แต่ฐานะทางบ้านยากจน แทบไม่มีทุนเรียน แต่น้องก็ไม่ขอเปิดรับบริจาค ดังนั้นนายระลึกและนางยูเฟนหลีกภัย จึงได้มีการดำเนินการและประสานเพื่อเป็นการช่วยเหลือน้องแนนดังนี้ 1. มอบให้นายแพทย์ตุลการมักคุ้น ประสานงานเรื่องทุนการศึกษาเรียบร้อยแล้ว โดยนายแพทย์เอกชัยสิริพานิชผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษา ชั้นคลินิก โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช รับทราบเรื่องแล้ว จะดูแลเรื่องทุนการศึกษาให้ 2. เรื่องค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน มูลนิธิธรรมกตัญญูไทหนานใต้เทียนกง ให้เป็นค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนจนจบการศึกษาอย่างไรก็ตาม หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมาก บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า แบบนี้ทำเป็นขั้นตอน น่าชื่นชมและน่ายกย่องกว่าเปิดรับบริจาคเป็นไหนๆ น้องคนก่อนถ้าทำเป็นแบบขั้นตอนแบบนี้ คนเขาคงไม่ต่อว่าขุดคุยเบื้องหลังหรอก ส่วนตัวน้องคนนั้นเขาไม่ผิดหรอก ผิดที่ผู้ใหญ่ไม่ตรีตรองให้ดี พาน้องเปิดรับบริจาคพอโดนด่าน้องก็โดนด่าอยู่คนเดียว เป็นกำลังใจให้ครับ น้องกัลยา บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอให้น้องประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ถึงน้องจะไม่มีคุณพ่อ แต่น้องก็ตั้งมั่นที่จะไม่ขอรับบริจาค ไม่เหมือนใครบางคนที่มีทั้งพ่อทั้งแม่ ล้วนแต่ครบ 32 ทุกคนมีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเอง แต่กลับบอกว่าจน คิดดีทำดีหนูต้องได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนในชีวิตแน่นอนลูกบางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า มหิดลมีทุนเรียนดี ทุนให้เปล่าไม่ต้องใช้คืนนะ น้องไม่จำเป็นต้องกู้กยศ.ตลอดทุกเทอม พี่เชื่อว่าเรียนจบน้องจะภูมิใจ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นการเติบโตที่ไม่จำเป็นต้องขอใคร ใช้ความรู้ไปแลกเอามา ถ้าแวะมาอ่านสู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com